พลตรีสนอง ราตรีและอานนท์นั่งล้อมขันโตกเดียวกัน ส่วนอีกโตกหนึ่งยุทธสถิตและสสหนุ่มนามสุรศักดิ์ อาหารในขันโตกดินเนอร์ซึ่งจัดแบบง่ายๆคือแกงฮังเลน้ำพริกอ่องแคบหมูและผักสดมียำใหญ่เป็นกับแกล้มอีกหนึ่งจาน อาหารเหล่านี้สั่งทำจากฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มของโรงแรมเวียงเหนือ ท่านคงอึดอัดมั้งคะ ที่ต้องมานั่งกับพื้นแบบเมืองเหนือแบบนี้ค่ะ ราตรีถามเบาๆโอ้ยผมนั่งโต๊ะนั่งตั้งมันมานานแล้วล่ะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนั่งแบบคนเหนือสบ้างมันก็ทำให้ชีวิตมีความหมายขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาหารขันโตกแบบนี้มันต้องมีการแสดงแต่ว่าก็จัดให้ไม่ทันนะคะ เพราะว่าท่านนำมาปัจจุบันทันด่วนเกิน ดิฉันเชิญไปพักที่โรงแรมท่านก็ไม่ยอมไป ก็เลยต้องทนอุดอู้อยู่ในเรือนรับรองแบบนี้ละค่ะ แบบนี้ก็ว่าเสียสุดแล้วล่ะครับคุณราตรีผมบอกอะไรให้นะ ผมเนี่ยผ่านเรื่องอึกทึกครึกโครมมามากแล้ว ก็เลยอยากจะอยู่กับบรรยากาศแบบท้องถิ่นที่เงียบสงบกินไปคุยไปไม่ต้องมีวิธีรีตองอะไรมากนะ ค่ะถ้าอย่างนั้นดิฉันก็สบายใจค่ะ อย่างนั้นเรามาคุยเรื่องส่วนตัวสบายๆส่วนเรื่องงานเนี่ยพักไว้ก่อนชั่วคราวดีไหมครับ ค่ะ ปราตี ลินเหล้าฝรั่งโดยมีนนท์คอยคีบน้ำแข็งช่วยหล่อนผสมโซดากับน้ำลงไปจนมีสีใสสดหอมกรุ่น ตามภาษาเหล้านอกราคาแพงแล้วยื่นส่งให้พลโทสนอง รับออกไปด้วยมือจับรวบทั้งมือผุดผ่องของราตรีขอโทษด้วยครับไม่เป็นไรค่ะ เลขาธิการพรรควัย50เศษไม่ยอมถือแก้วไวน์นิ่งๆยกดื่มหมดไปเกือบครึ่งแก้ว ถึงได้วางลงข้างๆอาหารเมืองเหนือที่ดัง ตอนนี้รู้สึกว่าไส้อั่วเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นแล้วนะครับค่ะ เราก็ต้องเลือกจากเจ้าที่เราเคยทานนะคะเพราะว่ารสชาติก็ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักชิมจะรู้เลยค่ะว่าของใครเป็นอย่างไร อย่างนั้นหรอกนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเห็นที่ต้องรบกวนคุณราตรี ช่วยชิมที่เห็นว่าอร่อยที่สุดแล้วผมจะไปฝากที่บ้านนะครับ ได้สิคะดิฉันจะไปชิมด้วยตัวเองค่ะ ทั้งสองหัวเราะขึ้นพร้อมกัน คุณอานนท์เนี่ยยังไงแล้วเนี่ยผมก็ขอฝากคุณราตรีด้วยนะครับในฐานะนักการเมืองฝึกหัด ไม่ได้ฝากในฐานะอื่นนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดล่ะ <laughs> คราวนี้ทั้งหมดหัวเราะขึ้นพร้อมกันแต่ราตรีหน้าแดงนิดนึง ครับผมเข้าใจที่ท่านพูดดีครับอานนท์บอกเสียงกระหึ่ม เดี๋ยวก่อนนะ ลูกชายคนโตผมเนี่ยอายุ27แล้วคนละอายุเท่าไหร่ละอานนท์เอ้ย ผมเนี่ย24แล้วครับท่าน เท่าลูกคนที่สองของผม จะว่าไปแล้วเนี่ย คนนี้ก็เหมือนลูกหลานอะนะ อนาคตทางการเมืองก็ยังไปอีกไกลเพราะฉะนั้นนี่ก็อย่าท้อเป็นอันขาดจงมานะบากบั่นและคุณจะพบกับความสำเร็จอย่างงดงาม ผมขอเป็นกำลังใจให้นะ อานนท์และราตรียกมือไหว้กล่าวความขอบคุณในพร้อมเพรียงกัน ทว่าราตรีไม่ยอมบอกอายุตัวเองเพราะผู้หญิงนั้นเรื่องอายุถือเป็นความลับสุดยอดพอๆกับวันนี้นุ่งกางเกงในเสียอะไร ทางขันโตกของยุทธก็มีเสียงคุยกันเฮฮา คนราตรีครับ เราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้นะครับ เพราะงั้นสักวันหนึ่งไม่ว่าอานนท์หรือว่าคุณราตรีก็ต้องมีคู่คิด ผมขอให้เลือกเอาคนที่มีความคิดความอ่านตรงกันอุดมการณ์ตรงกันไปด้วยกันได้นะครับ ชีวิตนักการเมืองของเราเนี่ยมันจะต้องตะลอนไปทั่วประเทศทั่วโลกด้วย นี่ถ้าเกิดว่าเราไปได้คนที่หึงหวงไม่เข้าใจ ชีวิตคู่มันก็ล่มสลายนี่ผมขอแนะนำเสมือนพ่อกับลูกแล้วนะครับ ขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะ ด็อกเตอร์ประจักษ์ศิลป์ไม่อยู่หรือไงครับ ตอนนี้ก็น่าจะลงมาได้แล้ว คนราตรีก็เชิญไปแล้วไม่ใช่หรอครับ ใช่ค่ะดิฉันจะเชิญผ่านแม่บ้านอีกทีนะคะ เพราะว่าเข้าไม่ถึงตัวเขาสักที แล้วก็ไม่อยากจะเข้าด้วยค่ะ ผมเข้าใจดีครับต้องอดทนเอาไว้นะ วันเวลาเนี่ยมันจะกลืนทุกสิ่งทุกอย่างไปเองไม่มีใครเอาชนะวันเวลาไปได้หรอกครับเชื่อผมสิ ดิฉันก็คิดแบบนั้นนะคะ งั้นก็เชิญท่านดื่มนะคะรู้สึกว่าแก้วจะรั่วแล้วมั้งอ้าวแล้วของคุณล่ะ ทั้งสองชนแก้วกันโดยมีอานนท์ชนด้วยทั้งสามจึงดื่มรวดเดียวจนหมดแก้ว ราตรีทำหน้าที่ชงเหล้าอีกโดยมีอานนท์ช่วยเติมน้ำแข็ง พลตรีสนอง ตักแกงฮังเลใส่เคี้ยว ทานกี่ครั้งกี่ครั้งก็อร่อย น่าแกงฮังเลเนี่ย ค่ะ เป็นอาหารที่คู่บ้านคู่เมืองเหนืออะไรก็ว่าได้นะคะท่าน ท่านต้องทานเยอะๆนะคะแน่นอนนะครับ พลตรีสนองว่าพร้อมกับคว้ากล่องข้าว มาเปิดข้าวเหนียวเม็ดสวยอุ่นหอมกรุ่นปั้นนิดนึงแล้วจิ้มแกงฮังเลอย่างคล่องแคล่วว่าแล้วส่งเข้าปากทันที นี่ท่านคงมาเมืองเหนือบ่อยถึงได้กินข้าวเหนียวเก่งแบบนี้ คนจะไม่รู้อะไร ผมน่ะเป็นนายทหารอยู่ที่เชียงใหม่ตั้ง3 ปีเนี่ย กินข้าวเหนียวตั้ง3 ปีมันจะไม่ให้เก่งอย่างไรล่ะครับอ๋อที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง ราตรีว่ายิ้มยิ้ม นายทหารรุ่นพี่ผมเนี่ยตอนนี้เป็นผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนะครับก็อยู่ที่นี่เหมือนกันพลโทวิชายังไงล่ะครับ ชื่อนี้แทงใจดำราตรีอย่างจันหล่อนไม่อยากซักถามต่ออย่างเด็ดขาด เช่นเดียวกับอานนท์ที่ไม่ต่อความยาวสาวความยืด ว่าแต่อานนท์เนี่ย จะว่าว่าไปคุณก็ดูระไม้คล้ายคลึงกับใครคนหนึ่งเหมือนกันนะ คล้ายใครเหรอครับท่านก็นั่นนะสิ มันคุ้นๆอ่ะแต่ว่าผมก็นึกไม่ออกนะ แต่ว่าอย่านึกเลยดีกว่าเอาดื่มกันดีกว่า งั้นผมขอตัวเดี๋ยวนะครับขอไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งอานนท์บอกเบาๆ เมื่ออยู่กัน2 ต่อ 2พลตรีสนองซึ่งเมาได้ที่แล้วก็หันมาจ้องม่ายสาวสวยเขม็ง นี่ถามตรงๆนะคนราตรีเนี่ยเคยประกวดนางงามมาก่อนใช่ไหมครับไม่เคยอะค่ะไม่น่าเชื่อ ทำไมเหรอคะท่าน ก็คุณอะสวย มีเสน่ห์เหลือเกินนี่ยิ่งเวลายิ้มอะนะ คนที่พบเห็นก็พลอยมีความสุขกับรอยยิ้มไปด้วยนะสิครับ ราตรีรู้ได้ทันทีว่าพลตรีสนองที่แท้ก็เหมือนกับผู้ชายทั่วไปเห็นรูปโฉมสตรีเป็นสิ่งพักสายตา และจะต้องเลยเถิดไปกว่านั้นหล่อนคาดเดาไม่ผิดเมื่อพลตรีสนองเอ่ยคล้ายคนลิ้นไก่สั้น ผมคงเก็บภาพที่คุณยิ้มแย้มไปฝันต่อในกรุงเทพนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่ท่านให้เกียรติดิฉันถึงขนาดนี้จริงๆค่ะ ผมไม่ชอบพูดเล่นหรือชูดอ้อมค้อมหรอกนะครับ ดิฉันไม่ได้ว่าท่านพูดเล่นนี่คะ คนลาตีอุ๊ยอุ๊ย หล่อนสะดุ้ง เมื่อถูก เกาะกุมมืออย่างฉับพลันคนเนี่ยสวยเหลือเกิน ทำให้ผมอดใจไม่อยู่แล้วแต่ข้าจะแข่งกันเชิญนะครับ กับผมขอแตะต้องเนื้อตัวกันเพียงเท่านี้แหละ ท่านคะ กรุณาปล่อยมือดิฉันเถอะค่ะ ขันโตกข้างๆเห็นเข้าเนี่ยจะดูไม่เหมาะนะคะ โดยเฉพาะดิฉันกำลังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์นะคะ พลตรีสนองรีบปล่อยมือนุ่มนิ่มโดยอัตโนมัติผมขอโทษนะครับราตรีนิ่งงันครั้ง เราใช้ความคิดนี่คุณโกรธผมอยู่หรือเปล่าครับ เปล่านะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณคิดอะไรอยู่เหรอ คิดถึงอนาคตการเมืองนะคะ งั้นผมจะสนับสนุนคุณให้เป็นถึงรัฐมนตรีหญิงให้ได้ ลั่นวาจาเปี้ยงออกมาดวงตาสวยเงยขึ้นสบตาเขาทันที ขอบคุณมากนะคะ แต่ว่าดิฉันขอแค่ได้เป็นผู้แทนก็ดีใจมากแล้วค่ะ แค่นั้นไม่ได้หรอก เราต้องก้าวไปยิ่งกว่านั้น แล้วผมจะผลักดันคุณเองกลับไปเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกประชุมคณะกรรมการพรรครับสมัครคุณกับพวกเข้าเป็นสมาชิกพรรคก่อน เมื่อถึงเวลาเลือกตั้งผมจะวางแผนให้คุณเองรับรองว่าต้องสอบผ่านแน่ๆนอน ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอเปลี่ยนจากคำขอบคุณที่เหลือเฟือเป็นดอกไม้จากใจสักดอกได้ไหมครับ ดอกไม้ดอกนี้ให้ใครไม่ได้หรอกค่ะ ทำไมล่ะครับ หรือว่าเป็นดอกไม้ต้องห้ามค่ะ ประกอบกับเป็นดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาเศร้าสร้อยไม่เบ่งบานเท่าที่ควรนะคะ นี่ขนาดเป็นอย่างที่ว่ายังสวยสดงดงามไปขนาดนี้ถ้าปกติจะขนาดไหนนะ ดิฉันว่าท่านเชิญท่านดื่มนะคะ คุณก็ต้องดื่มเลยนะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดื่มเพื่อมิตรภาพที่ยั่งยืนของเราทั้งสองคนดีกว่าแล้วก็เพื่อความสำเร็จในเส้นทางการเมืองขอบคุณค่ะอ้าวดื่ม ทั้งสอง ยกแก้วทีเดียวเกือบหมดเมื่อวางแก้วลงพลตรีสนองก็เอ่ยเป็นเสียงกระซิบ คืนนี้ผมขอนั่งดื่มกับคุณจนสว่างได้ไหมครับ ราตรียิ้มนิดหนึ่ง ดิฉันไม่ได้ขัดข้องค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านทนได้ อานนท์ถูกอ่อนฉุดดึงแขนไปทางตึกใหญ่หลังจากที่เขาออกจากห้องน้ำแล้ว นี่จะพาฉันไปไหนนะอ่อนนะเดี๋ยวก็รู้เองล่ะค่ะ รับรองว่ามีคนต้องการพบกับอานนท์ค่ะ จะต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กันแล้วกันค่ะ งั้นก็คงพระอินทร์พระพรหมสินะโอ๊ย ไม่ใช่พระอินทร์พระพรหมที่ไหนแล้วค่ะแล้วใครล่ะเดินไปเดี๋ยวก็พบเองล่ะค่ะ อานนท์จำต้องเดินตามแรงฉุดของอ่อนเพราะไม่มีทางเลือกอีกอย่างก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าหล่อนจะพาไปพบใคร กระทั่งเหลียวที่มุมตึกรับรองก็พบกับใครคนหนึ่งนั่งดื่มเบียร์ที่เทอเรสตึกใหญ่เพียงคนเดียว ดร.ประจักษ์ศิลป์ใช่ค่ะ ท่านดร.ต้องการคุยกับคุณเอ๊ะ ต้องการคุยกับผมทำไมโอ๊ยอันนี้อ่อนไม่ได้หรอกค่ะเข้าไปสิคะอานนท์ จำต้องเดินเข้าไปเมื่ออ่อนดุนหลังเขาค้อมศีรษะให้นิดนึง สวัสดีครับด็อกเตอร์ผมอานนท์ครับ ไม่ทราบว่ามีอะไรถึงอยากพบผมนะครับ ดวงตาสดสวยราวกับสตรีเพศ จ้องมองมาเขม่นแล้วเอื้อนเอ่ยด้วยซุ้มเสียงที่ประหม่าเล็กน้อยเชิญนั่งก่อนอ่อน เสิร์ฟเบียร์ได้ ขอบคุณครับ เขานั่งลงที่เก้าอี้ตรงหน้าหลานมารับเบียร์เย็นเฉียบเกือบเต็มแก้วจากอ่อน อ่อนเธอไปได้ ท่านดอกเตอร์ให้อ่อนคอยบริการไม่ใช่เหรอคะ ก็ใช่นั่นเป็นคำสั่งเก่าแต่ว่าเนี้ยเป็นคำสั่งใหม่เธอไปได้ละ หล่อนไม่อยากจะไปเพราะคืนนี้อย่างไงไงแล้วหล่อนก็ต้อง จัดการเขาให้ได้ เพราะต้องการอาศัยความเมาเป็นเหตุจึงต่อรองเอง อ่อนอยู่ห่างๆก็ได้นะคะเผื่อว่าด็อกเตอร์ต้องการอะไรก็กวักมือเรียกอ่อน เดี๋ยวอ่อนจะมารับใช้ค่ะโอ๊ยนี่ฉันบอกให้ไปเนี่ยฉันพูดเป็นภาษาไทยนะเนี่ยไม่ใช่ภาษาต่างประเทศค่ะค่ะ รับร่างของอ่อนประจักษ์ศิลป์หันมาทางอานนท์มีรอยยิ้มเกิดที่ขึ้นที่มุมปาก ผมถูกชะตาคุณนะอานนท์ ขอบคุณครับผม ถ้าจะ senior ผม24ยังไม่เต็มนะครับ อานนท์บอก ประจักษ์ศิลป์ยิ้มพราวทันทีอ๋อเหรอ ผมก็28เต็มแล้วคุณจบที่ไหนล่ะคณะอะไร คนอ่อนกว่าบอกคณะพร้อมกับบอกชื่อมหาวิทยาลัยอ๋อ เรียนรัฐศาสตร์เหรอ งั้นคุณก็คือนักปกครองแล้วตอนนี้สอบปลัดหรือว่าสมัครงานเอกชนล่ะ อ๋อยังนะครับ บอกสั้นๆพร้อมกับจิบเบียร์นิดนึง ด็อกเตอร์รูปงามขยับยื่นหน้าเข้ามา ทำไมคุณไม่ต่อโทรล่ะถ้าจะต่อเนี่ยผมช่วยคุณได้นะ ต่อโทรเนี่ยผมโทรไปหาเพื่อนฝูงที่เมืองนอกได้คุณบินได้พรุ่งนี้เลยนะ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ผมยังไม่คิดเรื่องเรียนนะครับ ขอเวลาทำงานตามที่อยากจะทำงานสัก 2-3 ปี แล้วจึงจะมาเรียนต่อนะครับ งั้นทำงานไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะยกตำแหน่งผู้จัดการบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ของคุณพ่อให้ อานนท์ไม่มีเวลาแปลกใจว่าทำไมประจักษ์ศิลป์ปรารถนาดีต่อเขา พอต้องรีบปฏิเสธ ขอบคุณมากนะครับ เห็นทีผมต้องขอปฏิเสธความหวังดีของดร. เพราะว่าผม คิดว่าจะลงสมัครผู้แทนสมัยหน้านี่แหละครับ อ๋อ ที่แท้ก็ชอบงานด้านการเมืองนี่เอง คือว่า แต่ผมช่วยคุณได้นะอานนท์ คุณก็รู้นี่ว่าคุณพ่อของผมตอนมีชีวิตนะท่านเป็นวิปใหญ่ แม้ตอนนี้ที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วทางพรรคก็ยังเกรงใจผมอยู่แล้วแล้วก็มีพวกลูกพรรคจังหวัดเนี่ย หลายคนมาหาผมด้วย ตรงนั้นน่ะ ผมช่วยคุณได้นะจะลงเขตไหนบอกผมมาเลย เรียกหัวคะแนนมาให้เต็มบ้านเงินน่ะผมช่วยคุณได้ไม่อั้นเลยนะ คิดว่าคงไม่เป็นเศษความหวังดีของผมล่ะ ครับ ที่ด้านการเมืองแล้วผมว่าคงไม่เป็นเศษหรอกครับ แต่ว่าผมข้องใจนิดนึงนะ ข้องใจว่าทำไม ด็อกเตอร์ถึงหวังดีกับผมอย่างนี้ล่ะครับ ทั้งๆที่เราไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนเลย อานนท์บอกเสียงต่ำด็อกเตอร์หนุ่มยิ้มพราว ก็บอกแล้วไง ผมอะ ถูกชะตากับคุณ พูดแค่นี้ก็คงเข้าใจแล้วนะ ก็คือผมก็ยังไม่เข้าใจคำว่าถูกชะตาอยู่ดีนั่นแหละครับ นี่อานนท์ง่ายๆนะ ผมชอบคุณไงล่ะชัดจังล่ะรัฐศาสตร์บัณฑิตหนุ่มกระพริบตาทีๆแต่ว่าผมเป็นผู้ชายทางแท่งนะครับไม่ใช่หญิงสาวอะจะชอบได้อย่างไร อ้าวก็จะแปลกอะไรล่ะเอางี้นะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าชอบแบบไหนก็เราไปดื่มกันที่ห้องผมไหมล่ะ เราจะได้พูดอะไรกันให้ชัดเจนกันไปเลยคืนนี้ ด็อกเตอร์ครับ พอดีผมกำลังดื่มอยู่กับท่านเลขาพรรคนะครับ เอานะ คุณไม่รู้อะไร เลขาพรรคน่ะเขาอยากจะอยู่2 ต่อ 2กับราตรีจะตายไป คุณอย่าไปนั่งเป็นกันชนแบบนั้นน่ะคิดดูเถอะว่าเขาจะรำคาญขนาดไหน ด็อกเตอร์รู้ได้อย่างไรล่ะครับ ผมรู้ก็แล้วกันนะมือไม้อ่อนผิวกริยาอาการที่แฝงอยู่ลึกๆเริ่มแสดงออกมา ด็อกเตอร์มีอะไรจะพูดก็พูดกันตรงๆก็ได้นะครับก็บอกแล้วไง ว่ามันไม่สะดวกที่จะพูดคุยกัน ปัญญาชนเราน่ะไม่น่าจะพูดยากเลยนะไปเถอะอานนท์ เขาจำต้องลุกโดยคว้าแก้วเบียร์ไปด้วยณห้องนั้น พอประตูปิดและล็อกเท่านั้นประจักษ์ศิลป์เข้ามากอดเข้ามารัดอานนท์ทันทียังไม่ยอมปิดบังกิริยาอาการใดๆทั้งสิ้น ด็อกเตอร์ครับ นี่มันอะไรกันเนี่ยเบียร์ผมหกหมดเลยครับ ด็อกเตอร์หนุ่มคว้าแก้วเบียร์ของอานนท์แล้ววางไว้บนโต๊ะ แล้วก็ซบหน้าลงแผ่นอกของอานนท์เอาดื้อๆแถมกอดรัดไว้แน่นนี่อานนท์ผมอะว้าเหวที่สุดเลยนะ กลับมาก็หวังจะได้เห็นหน้าคุณพ่อ ท่านก็มาลาโลกไปซะ คุณให้ความอบอุ่นผมด้วยได้ไหมคะได้โปรดนะอานนท์อย่าปฏิเสธนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ เขาพยายามจะแกะมือแต่ไม่มีวันแกะออกเพราะประจักษ์ศิลป์กอดไว้แน่น คือผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมด็อกเตอร์ถึงได้ทำแบบนี้ ผมอายุน้อยกว่าด็อกเตอร์นะครับ จะให้ความอบอุ่นได้อย่างไรล่ะ อานนท์น่ะไม่รู้อะไรหรอกตั้งแต่เล็กจนโตอะผมถูกส่งไปเรียนเมืองนอก มีแต่ความอ้างว้างว้าเหวเดียวดาย ผมต้องความอบอุ่นรู้ไหม แล้วคุณก็ท่าทางจะเป็นแมนเต็มตัว ต้องให้ความอบอุ่นผมได้อย่าไปเสร็จเลยนะอานนท์ เริ่มจะเข้าใจอะไรได้ลางๆเพราะเคยมีจิตแพทย์เข้าไปบรรยายในชั่วโมงพิเศษเกี่ยวกับเด็กผู้ชายที่ไกลบ้าน มักจะมีสภาพจิตใจที่อ่อนแอเพราะคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่ และในที่สุดเด็กผู้ชายคนนั้นก็กลายเป็นเกย์ควีนไป ครับ ผมให้สัญญาว่าจะไม่ปฏิเสธ แต่ว่าด็อกเตอร์ควรที่จะปล่อยผมก่อนนะครับ คือว่าผมหายใจไม่ออกอะ ด็อกเตอร์หนุ่มค่อยๆปล่อยสองแขนที่กอดรัดอานนท์ไว้แน่น แต่ไม่ยอมออกห่างยังคงจ้องหน้าด้วยสายตาวิงวอนคุณต้องรักษาสัญญานะครับ แต่ผมต้องรู้อะไรหลายๆอย่างซะก่อนนะ เพราะอยู่ๆจนเป็นแบบนี้ผมก็งงนะครับด็อกเตอร์โอ๊ยถึงขั้นนี้แล้วไม่น่างงนะ ผมบอกคุณอีกครั้งก็ได้ว่าผมอะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมบริบูรณ์ค่ะ สิ่งเดียวก็คือความอบอุ่นที่ผมมาเสียไปตั้งแต่ผมยังเล็ก คุณพ่อก็มุ่งทำงานจนแทบจะลืมผมอะเท่านี้ยังไม่สาหัสเท่ากับคุณพ่อน่ะส่งผมไปเรียนถึงเมืองนอก ทั้งที่ผมยังเล็กอยู่ตอนนั้นผมอายุแค่12 ขวบเท่านั้นนะผมเนี่ยว้าเหวผมเหงาผมเศร้าซึมผมพยายามหาคนที่ทำให้ผมหายว้าเหวผมก็คบกับฝรั่งหลายคนนะ แต่ว่านิสัยพื้นของพวกฝรั่งนะไม่เหมือนคนไทยเรา อยู่ด้วยกันได้ไม่นานหรอก พอผมกลับมาเมืองไทยก็หวังว่าจะได้พบหน้าคุณพ่อแต่ท่านก็กลับมาด่วนจากโลกนี้ไป มันยิ่งกว่าตอนนี้อีกนะ พอผมได้ทราบเรื่องราวของคุณแล้วก็เห็นตัวจริงคุณในคืนนี้ผมก็ฝากใจไว้ที่คุณทันทีแล้วนะอานนท์ แล้วคนคงไม่ทำให้ผมผิดหวังนะเพราะว่าคุณเป็นแมนเต็มตัวสงสารผมนะนะครับ อานนท์คิดในใจว่าสิ่งที่เขาคาดเดานั้นไม่ผิดเลย เนื่องจากผู้ชายใจเป็นหญิงนั้นมีน้อยแล้ว ยังมีผู้ชายประเภทนี้ที่สังคมเรียกพวกเขาว่าเกย์ ที่แท้จริงแล้วพวกนี้เกิดจากสภาพแวดล้อมเป็นเหตุ พาให้เขาว้าเหวต้องการความอบอุ่นทางใจ ซึ่งก็น่าเห็นใจมากและเขาต้องทำตัวอย่างไร ครับ ขอบคุณครับที่ไว้ใจผม ผมว่าด็อกเตอร์น่าจะฝึกจิตใจตัวเองให้แข็งแกร่งนะ ปัญหาที่ว่านี้จะได้หมดไปโอ๊ย มันฝึกไม่ได้แล้วล่ะอานนท์ถ้าฝึกได้ผมฝึกไปตั้งนานแล้ว ตกลงคุณไม่ปฏิเสธสิ่งที่ผมขอนะ ครับ เขาจำเป็นต้องบอกไปเช่นนี้ เพราะถ้าปฏิเสธแล้วคงจะไม่เป็นผลดีแต่เนื่องจากสภาพจิตใจของคนเรานั้น ลงด้วยเป็นแบบนี้แล้วก็ยากที่จะเปลี่ยนให้เป็นอีกอย่างในเวลารวดเร็วได้ ดีจังฉัน ผมรักคุณมากที่สุดในโลกเลยนะ คราวนี้กริยาท่าทางอาการไม่ยับยั้งกันแล้ว กระตุ้งติ้งกระดุ้งดิ้งออกมามาด ขึมขิมที่เคยเป็นนั้นเป็นแค่เปลือกนอกด็อกเตอร์ครับหยุดกอดผมก่อนนะครับทำไมอ่ะ ก็คุณให้สัญญากับฉันนะว่าคุณให้ความอบอุ่น ก็อยู่ห่างไม่ได้หรอกครับ ทำแบบนี้ผมก็อึดอัด ยังไงบอกไม่ถูกอะครับคือเราเป็นเพศเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นไฟก็ไฟขั้วเดียวกันถ้าเป็นไม้ก็ไม้ป่าเดียวกันนะครับ เรื่องนี้ผมไม่สนหรอกนะอานนท์ คุณจะได้การเมืองใช่ไหม ผมน่ะจะสนับสนุนคุณเต็มที่เลยนะจะหมดสักกี่สิบล้านผมยอมเท่านั้นนะ ขอแค่คุณอย่าแต่งงานนะ คนเรามันต้องมีครอบครัวนี่ครับ ธรรมชาติเขาสร้างมาแบบนั้นนี่ ไม่นะผมขอร้องผมรักคุณนะอย่าทำให้ผมเสียใจได้ไหม คุณก็รู้ว่าผมเหงาผมว้าเหว่ คราวนี้ทั้งน้ำหูน้ำตาไหลพรากราวกับว่าเป็นเด็กอายุ 6-7 ขวบที่ยังไม่บรรลุภาวะทางอารมณ์ อานนท์ประหลาดใจอย่างยิ่งว่าการได้เป็นถึงด็อกเตอร์ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้และได้ข้อสรุปว่าคนเรานั้นใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานจริงๆหลงได้เป็นแบบนี้ซะแล้วต่อให้เป็นยิ่งกว่าด็อกเตอร์ก็ไม่พ้นสภาพเช่นนี้แน่ มิน่าบุคคลสำคัญสำคัญอย่างผู้บริหารดังๆในประเทศและต่างประเทศก็เป็นเกย์กันเยอะแยะ คงมีพื้นฐานทางจิตใจเป็นแบบนี้ แต่ว่าคนพวกนี้นั้นสมองดีเช่นเดียวกับด็อกเตอร์ประจักษ์ศิลป์ ที่ได้รู้ความลับสุดยอดในคืนนี้นี่เอง